ดูความคืบหน้าในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตบ้างคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่เขาเรียกว่ากังวลใจกันก็คือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนะคะอัตราเงินเฟ้อค่ะในเดือนกรกฎาคมปี 2567 นะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.83 สูงขึ้นตามราคาน้ำมันของตลาดโลกนะคะมีการประเมินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะว่าจะไม่ส่งผลให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นค่ะ นายพูนพงษ์ค่ะนายนาภากรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยนะคะว่าดัชนีราคาของผู้บริโภคของไทยในเดือนกรกฎาคม 2567 เท่ากับ 108.71 เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเดียวกันในปีก่อนซึ่งเท่ากับ 107.83 ทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะคะสูงขึ้นร้อยละ 0.83 โดยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 4 ค่ะปัจจัยสำคัญนะคะก็มาจากการสูงขึ้นของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงตามสถานการณ์ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกประกอบกับมีการปรับตัวสูงขึ้นของราคาสินค้าในกลุ่มอาหารโดยเฉพาะอาหารสำเร็จรูปค่ะผลไม้สดข้าวสารเจ้าข้าวเหนียวนะคะแล้วก็ส่วนราคาสินค้าอื่นๆส่งผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อไม่มากนักค่ะทั้งนี้เองได้มีการคาดการณ์นะคะว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนนี้ค่ะเดือนสิงหาคมจะใกล้เคียงกับเดือนกรกฎาคมโดยปัจจัยสำคัญอาจจะทำให้อัตราเงินเฟ้อชะลอตัวลงก็คือค่ากระแสไฟฟ้าภาคครัวเรือนและราคาเนื้อสุกรในระดับต่ำกว่าปีก่อนหน้าขณะที่ราคาผักสดนะคะก็มีแนวโน้มที่จะลดลงและฐานราคาน้ำมันดิบดูไบในปีก่อนหน้าที่อยู่ระดับสูงค่ะ
ทางด้านนายพูนพงษ์นะคะก็ได้กล่าวอีกว่ากระทรวงพาณิชย์ยังคงคาดการอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปีนี้ที่ร้อยละ 0.0 ถึง 1.0 ค่ะซึ่งมีค่ากลางอยู่ที่ 0.5 ค่ะซึ่งเป็นอัตราที่สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันโดยประมาณการเงินเฟ้อดังกล่าวยังไม่ได้รวมผลจากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะและคาดว่าโครงการดังกล่าวจะไม่ได้ส่งผลให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นเพราะเป็นมาตรการที่มุ่งเน้นในการเพิ่มกำลังซื้อเป็นหลักนั่นเอง